สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับวันนี้พาเพื่อนคนรักไม้มาที่โรงงานต้นสักเฟอร์นิเจอร์ อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยครับ มาดูช่างสมชายทำตู้ ใส่เสื้อผ้าครับ เป็นตู้ใส่เสื้อผ้าสองบานเลื่อนครับ เป็นของลูกค้าจังหวัดเชียงใหม่นะครับสั่งทำไว้หลายตัวครับมีเตียงขนาดห้าฟุตแล้วก็หกฟุตนะครับแล้วก็ตู้ใส่เสื้อผ้าหลังนี้ครับ รวมถึงตู้วางทีวีหลังยาวสามเมตรด้วยครับ และก็ตู้ข้างเตียงอีกสองหลังครับพร้อมที่จะส่งต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้แล้วครับ นี่ครับเป็นตู้ใส่เสื้อผ้าสองบานเลื่อนครับ ลวดลายไม้สวยมากครับเป็นไม้สักจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ไม้ถูกต้องตามกฎหมายครับ นี่ครับลายลูกฟักก็เป็นไม้ลายตรงกันครับ อ่าเป็นสองบานเลื่อนครับ นี่ครับฝีมือของช่างสมชายก็ไม่เป็นรองใครเหมือนกันครับ นี่ครับหาตัวจับยากเหมือนกันครับ ควักมือจับเรียบร้อยครับเปิดดูด้านในครับ ลักษณะด้านในก็พิเศษออกมาอีกนิดหนึ่งก็คือ ด้านขวามือเราครับ จะมีชั้นวางของ ด้วยกันทั้งหมดสี่ชั้นนะครับรวมชั้นบนด้วยครับ เนี่ยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ด้านบนเนี่ยครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีลิ้นชักสองตัวใหญ่ครับ ตัวบนก็ใส่กุญแจ ให้ด้วยครับไว้เก็บของสำคัญครับ นี่ครับเป็นลิ้นชักขนาดใหญ่ครับความสูงหน้าลิ้นชักนี่เกือบยี่สิบเซนเลยนะครับ นี่ครับลิ้นชักตัวล่างครับ สองตัวด้วยกันครับลิ้นชักนี่อยู่ด้านในนะครับ นี่ครับ อ่าเนี่ยครับมือควักมือจับเรียบร้อยครับปิดบานนี้แล้วก็ลองไปเปิดดูอีกบานหนึ่งครับอีกด้านหนึ่งครับด้านซ้ายมือเราครับ นี่ครับ ตรงกลางนี้ก็ไว้สำหรับแขวนเสื้อผ้าครับด้านบนก็ เป็นชั้นยาวตลอดครับไว้สำหรับวางผ้าพับครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็ใส่แขวนเสื้อผ้าครับด้านล่างก็ใส่ผ้าพับครับ ด้านข้างเรียบครับใช้เนื้อที่เต็มเลยครับ เพราะว่าความลึกหกสิบและความกว้างเมตรหกสิบครับความสูงสองเมตรครับ ตู้หลังนี้ไม่มีขาครับไม่มีบัวครับ ใช้เนื้อที่ได้เต็มเลยครับ สวยงามมากครับพร้อมที่จะไปทำสี อีกประมาณวันสองวันเนี่ยครับ ทำสีเสร็จเดี๋ยวถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมอีกนะครับ นี่ครับลวดลายไม้ครับลูกฟักเป็นไม้แผ่นเดียวยาวครับแล้วมาตัดเป็นสามท่อนครับเป็นลูกฟักขนาดใหญ่สองลูกและตรงกลางลูกเล็กครับ สวยงามครับ ใครสนใจก็สั่งทำได้นะครับต้องใช้เวลานะครับหลังนี้ลูกค้าสั่งไว้เกือบสองเดือนครับสินค้า ถึงจะได้ครับไม่ใช่จู่ๆจะมาสั่งได้เลยนะครับร้านต้นสักทำตามรับตาม ทำตามออเดอร์นะครับไม่มีวางขายหน้าร้านครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปครับสวัสดีครับ